ความงดงามของมวลมนุษย์ที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและสันติ คงเปรียบได้กับดอกไม้หลากสีที่สามารถเบ่งบานได้ในทุกพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเสนอสารคดีพิเศษ บุหงาวรรณา ความหลากหลายที่ปลายด้ามขวานทอง วันนี้เสนอตอน พัฒนาเศรษฐกิจตามหลักยุทธศาสตร์ การดำเนินโครงการจัดฝึกอบรมด้านความรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อจะได้นำไปพัฒนาอาชีพปรับปรุงรายได้ และส่งเสริมรายได้ให้กับทุกครัวเรือน ให้มีความเจริญพัฒนาแบบยั่งยืน โดยเฉพาะการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างความมั่นคง โดยแต่เดิมที่เคยทำงานมานั้น จะเป็นแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และแก้ปัญหารายวัน แต่ตอนนี้ไป การแก้ปัญหาจะต้องควบคู่ไปกับการกินดีอยู่ดี และความเป็นอยู่ที่มั่นคง ทั้งอาชีพและรายได้ ซึ่งได้มีการดำเนินการแบบคู่ขนานกันไป ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคง ดอกไม้หลากสีสามารถเบ่งบานได้ในทุกพื้นที่ที่มีความดีงาม เฉกเช่นดอกบุหงาวรรณา ความหลากหลายที่ปลายด้ามขวานทอง